คืออันที่จริงคลิปนี้ไม่มีจุดมุ่งหมายหรือเป้าหมายในการทำคลิปเลยคุณผู้ชม ข้อแรกเลยครับผมนะคือ SCP ของเราเนี่ยตอนนี้ไม่มีครับ ถึงเราจะเปิดกงเปิดการ์ดไปอะไรเงี้ยไปขายนักเตะเราก็ไม่สามารถรับตังค์ได้คุณผู้ชม ด้วยความที่ SCP เนี่ยมันไม่มีแบบว่าหลายวันมากๆ ไปสุ่มก็ไม่ได้คุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่าวิกฤตแล้วครับสำหรับ ID นี้ครับ และอย่างที่2เนี่ยก็คือตำแหน่งของกลางรุกที่เราอยากจะเปลี่ยนเนี่ยมันมี2 choice ใช่ไหมครับคุณผู้ชม ตอนแรกเนี่ยเราอยากจะเปลี่ยนเป็นทางด้านของเมสันเมาส์ CU ครับ และอย่างที่2เนี่ยจะเล่นทางด้านของรูนี่ตัวเดิมครับผมแต่จะขยับปีเป็นทางด้านของบัลลงดอร์เว้ยคุณผู้ชมครับ ซึ่ง 2 ตัวเนี้ยอยู่ในคลับมีให้เล่น เพราะฉะนั้นไอ้ตัวลูนี่เนี่ยเราสามารถขายทิ้งได้เลยครับ คือตอนนี้ด้วยความที่มันมีกิจกรรมคลับมาใหม่ครับ เราสามารถปล่อยจอยได้ 1 ตำแหน่งหลักๆ เลยคุณผู้ชมครับ ซึ่งคลับที่ผมอยู่เนี่ยก็คือคลับหลักมันมีตัวแมนยูเนี่ยเยอะมากๆครับ จะมีตัวไหนบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ก่อนจะไปเรื่องนักเตะกันครับผมเข้ามาหน้าตลาดสักหน่อยละกันคุณผู้ชมครับ นี่คือตัวนักเตะที่ผมมีการ mark ไว้คุณผู้ชม ล่าสุด ID นี้มีการไต่ rank แบบว่าโอ้โหผมไต่จริงจังเหมือนกันนะคุณผู้ชม แล้วก็ล่าสุดตอนนี้ขึ้นดำอีก1ซีซั่นคุณผู้ชมครับ ใครที่แบบว่าอยากได้แนวทางการเล่นแนวทางการทำทีมอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวเนี่ยเต็มๆเร็วๆนี้สำหรับ ID นี้คุณผู้ชมครับ rank ล่าสุดนี่เลยครับสำหรับ ID นี้ครับคุณผู้ชมนี่ฮะขึ้นดำมา2ซีซั่นติดๆแล้วโดยทีมที่เราเลือกใช้ก็คือทีมเดิมนี่แหละคุณผู้ชม แต่ตอนนี้เหมือนมูลค่านักเตะนะมันมีการขยับขึ้น ตอนแรกเนี่ยมูลค่าแค่ประมาณ 70 ล้านตอนที่ผมไต่นะคุณผู้ชม แต่ตอนนี้เหมือนราคานักเตะมันขึ้นค่อนข้างเยอะเว้ยคุณผู้ชมครับมูลค่าก็เลยกระโดดขึ้นไป 98.9 ล้านล้าน หรือว่าถ้ากลมๆผมปัดไปเลยครับ100 ล้านล้านสำหรับทีมนี้ครับใครที่เล่นเกมอยู่ก็จะรู้นะว่าช่วงนี้โหราคานักเตะแม่งไปไกลแบบโอ้โหไปไกลมากๆคุณผู้ชม อย่างเมสันเมาส์เนี่ยตอนที่เรา mark เนี่ย23 24นะผมให้ไม่เกิน 28 ราคาสูงเนี่ยแต่ปัจจุบันคุณผู้ชมครับซื้อขายล่าสุดเนี่ย38 ล้าน แล้วก็ในตลาดน่าจะเป็นราคาต่ำที่ 34 ล้านคุณผู้ชม จะมีเวลูนี่ที่เราอยากได้ครับตอนแรกเนี่ยประมาณ 26 นะครับปัจจุบันมีคนตั้งรับ 32 ล้านล้าน คือมูลค่ามันไปไกลแบบไปไกลจริงๆนะคุณผู้ชม แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะประมาณนี้ครับที่ผมมีการ mark ไว้ครับจะพิเศษหน่อยก็คือมีการ mark ไอ้2ตัวนี้ไว้เพราะว่าเผื่อเอาไปเล่นแบบว่า rotation อะไรเงี้ยหรือแม้แต่เราไปไต่จริงจังเนี่ยมันต่อเวลาค่อนข้างบ่อยคุณผู้ชม เพราะว่า rank Challenger ขึ้นไปเนี่ยมันจะบังคับต่อเวลาถ้าเกิดว่าเสมอนะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นตัวสำรองสำหรับผมเนี่ยถือว่าเป็นส่วนสำคัญสุดๆเลยครับเอาเป็นว่าคลิปนี้เดี๋ยวเรามาเปิดของกันก่อนละกันคุณผู้ชมครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันครับส่วน SCP อย่างที่ผมบอกไปว่าไม่มีเหลือแล้วนะคุณผู้ชมครับ SCP ไม่มีเหลือแล้วเพราะฉะนั้นวันที่ผมอัดคลิปวันนี้วันที่ 30 ที่ผมต้องมาอัดวันนี้เพราะว่าเราจะต้องเปิดประวัติการเติมให้คุณผู้ชมรับทราบกันว่าเราเนี่ยไม่เติมมันจะได้แบบว่าแฟร์ๆครับแล้วก็คลิปนี้อาจจะใช้เวลาประมาณสัก 2 วันในการอัดคลิปเพราะว่าพรุ่งนี้คุณผู้ชมมันจะเข้าสู่วันที่1ธันวาครับซึ่ง1ธันวามันก็ถือว่าเป็นเดือนใหม่เนาะไอ้พวกแพ็คเนี่ยมันก็จะปลดล็อกคุณผู้ชมพอล่าสุดเนี่ยเราเพิ่งเปิดแพ็ค 300,000 Star Point ไปครับและตอนนี้ผมเก็บถึงอีก1แพ็คครับคือเรียกได้ว่า ID นี้เล่นค่อนข้างเยอะไงด้วยความที่แบบว่ามันเก็บแต้มเก็บ Star Point อะไรเงี้ยแต้ม Star Point ก็เลยแบบว่าพุ่งพรวดขึ้นไปเลยนะคุณผู้ชมครับจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอดูคุณผู้ชมจะได้เห็นในคลิปเดียวนี่แหละแต่ผมเนี่ยจะใช้เวลา2วันในการอัดคลิปนะคุณผู้ชม อ่ะประมาณนี้ก็ผมนะสำหรับการนักเตะแล้วก็น่าจะมีบวก8 2ใบครับน่าจะมาจากไอตัว Lucky Wheel 40 เหรียญครับแล้วก็จะมาจากไอตัวพาร์ทฟรีด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมไปครับ Let's go ครับผมนะเงินเริ่มต้นเนี่ย11 ล้าน มาดูกันว่าคลิปนี้เราจะกอบโกยได้กี่ล้านครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปว่าเราสามารถเลือกนักเตะมาเล่นได้คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งของกลางรุกเนี่ยผมก็อาจจะยังไม่ซื้อด้วยความที่ผมก็ยังชั่งใจอยู่ว่าจะเล่นเมสันเมาส์หรือว่าเวนรูนี่ดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวขออนุญาตลองมาทั้งคู่เลยละกันนะครับเดี๋ยวตกผลึกได้ว่าเฮ้ยชอบแนวไหนมากกว่ากันค่อยตัดสินใจซื้อผมก็คิดว่ายังไม่สายเกินไปครับอันที่จริงตำแหน่งของกองหน้าที่จริงผมมีแบบว่าโรนัลโดซีซีในคลับด้วยนะครับเล่นแบบว่าตัวเป็น100 ล้านอ่ะเอ้ามันน่าจะบั๊กนะคุณผู้ชมเปิดไม่ได้เว้ย อ่ะตรงนี้ครับผมนะตอนนี้มี 12.5 ครับ13 15 ล้านผมว่ามี นะครับถึงปะวะ เอ้ยเหมือนจะไม่ถึงนะเนี่ยคุณผู้ชมเอ้ยนี่ไง15 ล้านโอเค อู้เบ็ดเสร็จประมาณ16 ล้านล้านครับสำหรับคลิปนี้เซตนี้เปิดได้4 ล้านล้านครับคุณผู้ชมส่วนการนักเตะในคลิปนี้จะน้อยหน่อยนะด้วยความที่มันไม่มี SCP อะไรเงี้ยไอ้พวกลอตเตอรี่มันก็จะได้น้อยอะไรเงี้ยของก็จะประมาณนี้แหละคุณผู้ชมครับจะมีตัวนี้ครับผมจากพาร์ทฟรีครับแล้วก็จากตรงนี้40 เหรียญคุณผู้ชมพวกนี้จะพาเราร่ำรวยหรือร่ำร้องคุณผู้ชมครับมาดูกัน SCP ไม่มีก็ตามมีตามเกิดแล้วมาเป็น UT ก่อนเยอรมันกองหน้าโอ้ไม่น่ามีใครแพงแล้วว่ะ หลักล้านอยู่มาริโอโกเมสล้านเดียว โอ้โหแล้วแม่งไม่8ด้วยครับ ถ้า8ใน128น่าจะเป็นวัตถุดิบตีบวก2ล้าน3ล้านขายได้เว้ย โอ้แต่แม่งไม่8คุณผู้ชมครับมีแกเรตเบลล้านหนึ่งครับ โอ้ถือว่าโชคดีมากครับเปิดได้แกเรตเบลเปิดได้กาก้าเนี่ย โอ้ตัวนี้ก็ล้านหนึ่ง กองเต้เกือบล้านครับโอ้โหแต่ใบนี้ได้คูเปอร์ โอ้ใบหลักๆออกตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่คุณผู้ชม ประมาณนี้ก็ผมนะแต่เซตนี้เบ็ดเสร็จเนี่ยเราเปิดได้ 7.9 ล้านล้านแต่ไม่8แม้แต่ตัวเดียวครับและนี่คุณผู้ชมครับสำหรับแต้ม Star Point ของเราคุณผู้ชมดูครับปัจจุบันเนี่ย 300,000 นะครับคือเรียกได้ว่าเก็บมาค่อนข้างไวสำหรับ ID นี้ครับผมเพราะว่าผมเนี่ยเล่น ID เนี้ยค่อนข้างเยอะที่สุดแล้วนะครับในบรรดาแบบว่าทุกซีรีส์ผมรู้สึกว่าแมนยูเนี่ยเล่นสนุกสุดและนี่ครับเราเพิ่งซื้อไปไม่แน่ใจว่าคลิปที่แล้วหรือเปล่าคุณผู้ชมครับสำหรับแพ็ค Super Star Point ซื้อไปปุ๊บตอนนี้กลับมา 300,000 อีกแล้วครับถึงเวลาที่เราจะมาช้อปปิ้งนักเตะกันแล้วฮะคุณผู้ชมครับ Club Stadium มาดูซิว่าเราสามารถเล่นใครได้บ้างคุณผู้ชมตอนนี้คือผมบริจาคเวนรูนี่ไปใครที่แบบว่าอยู่ในคลับอยากเล่นเวนรูนี่ปี DC ก็ไปลองกันได้คุณผู้ชมแต่ในคลับเนี่ยมันจะมีปีอื่นด้วยนะเพราะฉะนั้นก็เลือกได้เลยครับเนี่ยอย่างคริสเตียโนโรนัลโด CC บวก8นะครับไม่ต้องเสียตังค์150 ล้านล้านคุณก็ได้เล่นเพียงแค่คุณอยู่คลับผมเว้ยหรือแม้แต่คลับอื่นๆก็น่าจะมีอยู่นะแต่ผมไม่แน่ใจว่ามีแบบว่าประมาณไหนเพราะผมก็ไม่เคยอยู่คลับคนอื่นเนาะคุณผู้ชมนี่ครับเวนรูนี่ที่เราอยากจะซื้อกันและเมสันเมาส์ นะครับของคุณน้ำปั่นแล้วก็คุณสิงหา สิงหาบลูขับนะนี่ครับ เราจะเล่นตัวไหนก่อนดีคุณผู้ชม คือปกติเนี่ยผมจะเล่นเวลูนี่ DC อยู่แล้วนะ ซึ่งมันก็ไม่ได้แย่คุณผู้ชม แต่จังหวะพลิกตัวพลิกบอลเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างช้านะครับ แต่เรื่องของการจบสกอร์การยิงเนี่ยโอ้โหลูนี่ก็คือลูนี่คุณผู้ชมยิงค่อนข้างคมเลยนะครับ แต่ทางด้านของเมสันเมาส์เรื่องยิงไม่แย่ แต่เรื่องของความเร็วคล่องตัวอันนี้ผมว่าดีกว่า นะครับ ถ้าเกิดว่าจบสกอร์เนี่ยผมคิดว่าลูนี่น่าจะดีกว่าคมกว่าปั่นดีกว่าอะไรเงี้ย แต่เรื่องของความคล่องตัวคอมพิวเนี่ยผมคิดว่าเมสันเมาส์น่าจะตอบโจทย์กว่าคุณผู้ชม อย่างเงี้ยเราสามารถเอาลูนี่ DC ตัวเก่าเนี่ยไปขายเพื่อเอาตังค์ได้ แล้วเราค่อยมาเลือกครับผมว่าเราจะซื้อตัวไหนครับ ก็อาจจะต้องลองก่อนคุณผู้ชม มันสามารถยืมได้ 3 วันคุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดว่ายืมครบ 3 วัน ค่อยกลับมายืมใหม่นั่นคือข้อดีของกิจกรรมนี้นะครับ ส่วนในรอบนี้นั้นผมขออนุญาตเอาทางด้านของ เอาใครดีอะคุณผู้ชม เอาเมสันเมาส์แล้วกัน ขออนุญาตเอาเมสันเมาส์ก่อน เพราะว่าทางด้านของรูนี่เนี่ยเราเล่นจนค่อนข้างเบื่อแล้วนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเมาส์ผมหมดอายุนะครับ รอบหน้าค่อยมาเลือกทางด้านของเวนรูนี่แล้วนะครับ จะได้มาชั่งใจว่าเฮ้ยคลิปต่อไปเนี่ยเราจะเสริมตัวไหนดีนะครับอ่ะนะครับเราก็แค่กดยืมไปครับนี่ฮะเช่า 3 วันกดเลือกมา แล้วมันจะ cooldown 3 วันคุณผู้ชมเห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าครบปุ๊บเราก็ค่อยมาเลือกเอาใหม่ นั่นคือข้อดีของกิจกรรมนี้นะครับแล้วก็ขออนุญาตครับได้เข้าหน้านี้แล้วก็เดี๋ยวเปิดประวัติการเติมเลยแล้วกันครับด้วยความที่อย่างที่ผมบอกไปว่าวันนี้วันที่ 30 เป๊ะๆนะครับเหลือไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะเข้าวันใหม่แล้วที่ผมอัดคลิปตอนนี้กำลังจะ3 ทุ่มคุณผู้ชมแมนยูกำลังเตะอยู่นะตอนนี้นะครับล่าสุดเหมือนนำละ 2-1 ใครที่เป็นกองเชียร์แมนยูก็ดีใจด้วยครับเมสันเมาเพิ่งยิงนะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูยอดเติมนี่เลยครับผมนะอย่างที่เราบอกไปว่าสายฟรีทุก ID ของเราคุณผู้ชมสบายใจได้ เราจะไม่เติมแม้แต่บาทเดียวนะครับบาทเดียวสายฟรีเกมก็จะไม่ได้ตังค์ผม แล้วก็ช่วงนี้ด้วยความที่เราต่อเวลาค่อนข้างบ่อยครับเพราะฉะนั้นซื้อสำรองไว้ก็ไม่เสียหายเว้ยคุณผู้ชม ตัวที่ผม mark มาไว้ก็จะมีเฮนริกราสันครับราสันเนี่ยอาจจะดูไม่ได้เก่งมากแต่สำหรับผมเนี่ยเอามาวิ่งท้ายเกมเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์อยู่ครับแล้วก็ทางด้านของเดนิเอลเจมส์นะครับอย่างที่ผมบอกว่าเอามาเผาเอามาวิ่งเนี่ยเพราะว่าผม press บอลค่อนข้างบ่อยเวลาแบบว่าเราโดนนำอะไรเงี้ยเราต้องการบอลก็นั่นแหละครับจะใช้ไอ้พวกปีกวิ่งบ่อยหน่อยแล้วปีกส่วนใหญ่ก็จะหมดไวนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นการที่มีสำรองแล้วก็เปลี่ยนมา press อะไรเงี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์อยู่เพราะฉะนั้นคลิปนี้คุณผู้ชมเอาผมซื้อนะครับตามด้วยคุณผู้ชมซื้อมาฮะสำหรับแดเนียลเจมส์ครับแล้วก็ทางด้านของเฮนริกราสันอันที่จริงอยากได้สำรองทุกตำแหน่งนะคุณผู้ชมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับหลักๆเอาแค่2ตัวนี้น่าจะโอเคแล้วนะครับ
A few moments later.
เข้าสู่วันใหม่เป็นที่เรียบร้อยครับผมวันนี้วันที่1ธันวาคมโอ้โหแป๊บเดียวคุณผู้ชมเรียกได้ว่า rank re ด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาต re rank แล้วก็รับตังค์เพิ่มเติมหน่อยละกันคุณผู้ชม rank Manager เนี่ยถ้าจะไม่ผิดผมน่าจะจบที่ดาวม่วงแต่นี่น่าจะเป็นการ re แบบว่าครึ่งซีซั่นนะคุณผู้ชมครับตังค์มันก็จะแบบว่าไม่ได้เยอะมาก นะครับค่าทีมประมาณ 70-80 ก็ถึงดาวม่วงผมก็ happy นะคุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยๆเสริมไปดาวดำก็อาจจะไม่ไกลคุณผู้ชมครับ ตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราไปรี rank 11เดี๋ยว rank 11เนี่ยต้องไปดูว่ามันรีถึง rank อะไรนะครับเพราะผมดาวดำนะคุณผู้ชมนี่ครับจบดาวดำครับผมนะสถิติก็47เสมอ4แล้วก็แพ้ไป29เกมทำไมตัง 300,000 เองวะ rank น่าจะรีสักประมาณ Challenger 1ผมว่านะน่าจะประมาณนี้จากประสบการณ์ที่แบบว่าไต่ rank แล้วก็มันรีครึ่ง season น่ะน่าจะ Challenger 1นะครับใช่ไม่ใช่ไม่รู้อะเดี๋ยวรู้ครับคุณผู้ชมอ่ะนี่ครับจริงด้วยครับผมนะ rank มาที่ Challenger 1เรียบร้อยเดี๋ยวไต่ขึ้นไปใหม่ก็คิดว่าไม่น่ายากนะครับผู้เหมือนมีการอัพแพ็ค diamond เดือนใหม่มาด้วยคุณผู้ชมครับ December เหรอ หลักๆเหมือนจะขายUCL คุณผู้ชม24 UCL แต่มันก็ การ์ดมันไม่ได้เยอะแล้วอะสำหรับผมนะคือ stat มันน้อยแล้วนะครับถ้ามันมาเร็วกว่านี้สัก 2-3 กิจน่าจะโอเคครับอ่ะ Star Point ที่เราจะซื้อก็คือแพ็คนี้ครับคุณผู้ชมแพ็คนี้ 300,000 เหมือนเดิมครับแต่ของข้างในเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงฮะคุณผู้ชมนี่เลยครับข้างในเนี่ยจะเป็นการ์ด108ครับผมนะมีทางด้านของMDL LD นะมี EP เหมือนเดิมโอ้แต่ก็ถือว่าคละปีค่อนข้างเยอะนะคุณผู้ชมจากที่ดูตรงนี้ครับแต่ได้2ใบสำหรับรอบนี้ครับจะเป็นคลาส GRU แบบว่าล้วนๆด้วยครับแต่จะเป็น 6-8 1 ใบครับมีทางด้านของบวก5ครับมีเงินแล้วก็ SCP ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมถือว่าเป็นของใหม่อยู่นะฮะสำหรับแพ็คนี้ก็จัดไปเลยประเดิมครับนี่คือการเปิดแพ็คใหม่ครั้งแรกครับมาเดี๋ยวเรามาซัดกันครับผมนะแล้วก็สิ่งที่เราจะได้จากตรงนี้ก็คือ SCP 7 วันครับคุณผู้ชมนี่ครับเราก็จะ on แบบมี SCP แล้วโอ้โห หลังจากที่ on แบบไม่มี SCP กันมาแบบเนิ่นนานมากๆสำหรับ ID นี้ฮะคุณผู้ชม อ่ะเริ่มจาก BP ก่อนครับ1ถึง 4.5 ล้านล้าน2 ล้าน 5ทุกอย่างจบ มาครับ แพ็คใหม่ล่าสุดนะคุณผู้ชมแพ็คนี้ ปึ้งมาเป็น3 ล้าน สวยงามครับส่วนการ์ดเนี่ยมี3ใบเหมือนเดิมขออนุญาตทีละใบเลยละกันครับคุณผู้ชมใครแบบว่าอยากดูเปิดรวดก็เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปหรือว่าซีรีส์ต่อไปแล้วกันคุณผู้ชมครับเพราะคิดว่าน่าจะได้เปิดอีกประมาณสัก 2-3 ซีรีส์เลยสำหรับแพ็คนี้นะครับมา ช่วงนี้เรียกได้ว่าขยันเล่นไง rank อะนะครับ Star Point ก็เลยเยอะหน่อยอะไรเงี้ย ไฟมาก่อนเป็น Wonder Boy ครับสเปน CDM เหรอบูสเกตไม่ถึงล้านครับผม 530,000 ครับเซอร์จิโอบูสเกตครับมาถึงการ์ดลุ้นบวก8ของเราครับผมนะ GRU ครับหรือว่า Greatest Runner ครับ มาดูกันว่าร่ำรวยหรือร่ำร้องครับถ้าเป็นไปได้ผมขอบวก8คุณผู้ชมขอบวก8ทุกอย่างจบ มา GRU ล้วนนะ ไม่รู้ว่าทำไมถึงขาย GRU เหมือนกันครับ ไฟมาก่อน GRU โอ้โหสเปนอีกแล้วเปโดเฮ้ย8 8 8โอ้โหเชี่ย คือถ้า8คูณ30 ล้าน โอ้โห30 ล้านหายไปในพริบตาฮะ คือถ้า8 30จริงๆคุณ คือปีนี้มันอาจจะไม่ค่อยคุ้มครับแต่ความเร็วความพลิ้วเนี่ยน่าจะที่สุดแล้วฮะสำหรับเปโดโรดิเกสตัวนี้ครับใบสุดท้ายครับผมใบแห่งความหวังเลยคุณผู้ชมโอ้โหเมื่อกี้เกือบรวยนะครับอ่ะประมาณนี้ครับสำหรับคลาสโอ้โหจะประมาณนี้ก็1 2 3 4 5 6 7 คลาสด้วยกัน นะครับขอสัก5 ล้านได้ไหม ไปฮะคุณผู้ชมประเดิมแพ็ค Star Point ใหม่ครับ ไฟมาก่อน GRU อีกแล้วสเปน
Nope.
โอ้โห ถ้า LW นะมึง เท่ากับว่า3ใบแม่งสเปน3ใบเลยครับแองเจริโน่ครับ ตัวนี้ถ้าจะไม่ผิด full City ด้วยนะ ใช่ไหมโอ้โห ไม่ใช่แค่30ล้านคุณผู้ชมเปโดราคาในตลาดเนี่ยที่มีการตั้งเนี่ย40โอ้โหเอาซะหัวร้อนเลยคุณผู้ชมแองเจริโน่ตัวนี้3ล้านแบบมีคนขายต่ำไหมผมจำถูกป่ะวะซิตี้ป่ะวะ นี่ครับ มันจะ full City นะฮะสำหรับตัวนี้แล้วก็เซอร์จิโอบุสเกต3ตัว3สเปนฮะคุณผู้ชม เปโดเนี่ยผมขอสูงได้ไหม มีการซื้อขายอยู่เหมือนกันนะสำหรับเปโด นะครับซื้อขายล่าสุด 4.2 ขายออกป่ะวะ ผมขอ4ล้านถ้วนแล้วกันคุณผู้ชม นะครับ ขอ4ล้านถ้วนแล้วกันแล้วก็ไอ้ตัวนี้แองเจริโน่ครับขอสัก3-3มา แล้วก็เซอร์จิโอบุสเกตครับ บุสเกตผมขอสัก 5-5 แล้วกันคุณผู้ชมอ่ะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมแล้วก็มีนักเตะที่เราขายไว้ตั้งแต่เมื่อวานก็ขายออกเรียบร้อยเดี๋ยวเรามารับตังค์กันคุณผู้ชมสำหรับผมวันนี้ก็ถือว่าไม่ได้แย่ครับเปิดการ์ดก็8ล้านมีอยู่ นะครับแต่ส่วนตัวคือมันมีโอกาส40อ่ะคูณถ้า40ล้านเนี่ยโอ้โหทุกอย่างแม่งจบ นะครับบอกเลยว่าทุกอย่างแม่งจบจริงๆครับ เกือบรวยครับแต่แค่เกือบฮะคุณผู้ชม อ่ะ30เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนนะ20ก็ถือว่าใช้หมดแล้ว อ่ะประมาณนี้แล้วกันครับผมนะสำหรับคลิปนี้ครับผมจะรับตังค์มาเพิ่มอีก 5.1 ล้านล้านครับคุณผู้ชมรับมานะครับ โอเคตังค์เราก็ขยับขึ้นไป อ้าวค้างอะไรอ่ะปึ้งมา23ล้าน นะครับนี่คือเรายังไม่ขายทางด้านของเปโดแล้วก็ไอตัวแองเจริโน่ด้วยนะรวมถึงไอตัวเซอร์จิโอบูสเกตด้วยนะครับ2ตัวที่7ล้านเราน่าจะได้เพิ่มเบ็ดเสร็จถ้าเกิดว่าขายหมดนะ30ล้านคิดว่าอาจจะมีฮะคุณผู้ชมผมว่าจะมาเช็คเว็บ member ใหม่ครับเหมือนจะยังไม่มีการเอาเข้ามานะครับไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมครับอาจจะเป็นเพราะว่ามันเพิ่งวันที่1แหละนะครับอาจจะยังทำอะไรไม่ทันเพราะว่าแพ็คอะไรก็เพิ่งเข้ามาผมก็ทำคลิปเลยนะคุณผู้ชมอ่ะประมาณนี้ครับผมนะชอบใจฝากกดไลค์กดติดตาม channel NagsTV ครับผมนะปัจจุบันครับมูลค่าอยู่ที่89ล้านล้านครับถ้ากลมๆ90นะครับอันนี้คือไม่รวมตังค์ถ้ารวมตังค์นี่ก็โอ้โหเรียกเลยว่าทะลุ 120 ล้านครับประมาณนี้ครับผมนะใครอยากใช้บริการอย่าลืมนะฮะคุณผู้ชม SCP 150 บาท บัตรไปชื่อ 50 บาทเท่านั้น ใครซื้อ SCP เนี่ยแถมเข้าคลับฟรีๆด้วยนะครับไปครับผมคลิปนี้แยกย้ายไฮไลท์ไม่รู้มีหรือเปล่า เดี๋ยวต้องดูว่าคลิปนี้ยาวแค่ไหน ถ้าเกิดว่ามันสั้น เดี๋ยวมีไฮไลท์ต่อให้คุณผู้ชมได้รับชมครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยสุดท้ายเนี่ยจะมีคลิปแยกอยู่แล้วนะสำหรับการรีวิวทีมนี้นะคุณผู้ชมไปครับผมในคลิปนี้แยกย้ายครับผมไปแล้วคุณผู้ชม สวัสดีครับ